ปลาตัว
แกะตึงๆเนาะนะตึงๆนะครับ
ปลานิลสดๆนี่ มันจะเกิดแล้ว
เบาๆนะ
เวลาอะไรพี่น้องเอ้ยวันนี้
เวลานะ3 โมงเช้าแล้วตอนนี้ ปลาก็
ยางเด้ 5 กิโล
ตัวโห
ไปกลับพอดี10ยางเนาะ
ยางฟรีไป
ตีสอง
10 กิโล
ตีสอง
ตีสาม
ขาจนบ่มีแหงยางจนไหลตามน้ำมา
ขาจะลอย บ่ไหวบ่ ทีมงาน
ชอบเมื่อไหร่เด้สิฮอดสะพานสะพานบ่เห็นเห็นแสงจะโอ้ยมีแห้งได้ว่าโอ้
โอ้หิวข้าวก็มีเมโทรนำแต่12 โมง
ปั่นแล้ว ปั่นแล้ว
เอาปัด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 
เอาป่ะ
บ่ปันใช่อันนั้นเลยพยางค์นั้น
เอาแยงมา เป็น
กราบสบายดีสบายดีทุกคนเนาะ วันนี้มาพบกับช่องคำกอง channel คือเก่าทุกคน วันนี้คำกองพาทุกคนมา รับชม หลังจากเรา ไปดำปลาเมื่อคืนนี้ทุกคนเนาะ เมื่อคืนนี้เราก็ได้ดำปลาป้าทุก สมควร ไปตั้งแต่6 โมงแลง จน 2 โมงครึ่งทุกคน2 โมงครึ่ง2 โมงเช้า เนาะไล่3 โมงก็แม่นเนาะ เพื่อปั่นปูปั่นปลานู่นนี่นั่นแล้ว จน เกือบ3 โมงนะ มาฮอดขนำก็มาฮอดที่พัก พอดี3 โมงพอดี ป้าตัวเมื่อยแห้งทุกคนเนาะ ไป เฮาก็ ตอนเฮาลงดำมันนะ เฮาบ่มีกล้องดำน้ำทุกคนมีแต่เฮา ให้เบิ่งตอน ปั่น หรือว่าแบ่งผู้ปั่นเดียวเนาะ เฮาไปอยู่6 คน ได้น้อยหรือว่าได้หลายส่ำใดเนาะ ไป ติดตาม รับชมนำกันเนาะ ตอนนี้เฮาก็ กำลัง แบ่งพูดอยู่ทุกคนเนาะ ปลานี่โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะมีทั้งตัวขี้ลายตัวงามทุกคน ไป เฮาได้ปลาอย่างแน่ไปเบิ่งนำกันเนาะ ปลา โถ
อุ้ย
ปลาตัว
แกะตึงๆเนาะนะตึงๆนะครับ
ปลานิลสดๆนี่ มันจะเกิดแล้ว
เบาๆนะ
เวลาอะไรพี่น้องเอ้ยวันนี้
เวลานะ3 โมงเช้าแล้วตอนนี้ ปลาก็
ยางเด้5 กิโล
ตัวโห
ไปกลับพอดี10ยางเนาะ
ยางฟรีไป
ตีสอง
10 กิโล
ตีสอง
ตีสาม
ขาจนบ่มีแหงยางจนไหลตามน้ำมา
ขาจะลอย บ่ไหวบ่ ทีมงาน
ชอบเมื่อไหร่เด้สิฮอดสะพานสะพานบ่เห็นเห็นแสงจะโอ้ยมีแห้งได้ว่าโอ้
โอ้หิวข้าวก็มีเมโทรนำแต่12 โมง
ปั่นแล้ว
เอาปัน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 
เอาป่ะ
บ่ปันใส่อันนั้นเลยพยางค์นั้น
เอาแยงมา ปลาแยงปลานี่ก็มีแยงปลานี่นะ
มามามาพี่น้องเอ้ย
ตี 3มาได้ครับ
ตี 3มาแบ่งพูดก้อนปั่นป่าหกพูดได้
หกครบ
อย่าเผาเหงานอนได้
ครบแล้ว
หกพูด เอามาก็บ่หลับบ่นอนเลยบัดนี้
คันกลับแต่ตอนนั้นบ่เตือนว่าคันกลับนี่ยังบ่ได้จำป่าเนาะ ให้แต่ฟืนไปต่อเองได้สิ
ไปชวนกลับหรือบ่กลับ ช่วงนี่นะ ช่วง 8 โมงกว่า
อ๋อ ปลานิลใหญ่เลย
บรรยากาศเลยนะ
อืม
เนาะกินได้ก็มีเลย ดึกจะบ่ดึก
ผู้ฉีดยามื้อเช้าจะช่วงใหญ่รับค่าคันพ่นอยู่ พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไวๆ แล้วแหละลุงแก เป็นหยังจักนอนวะนี่ เช้าวะนี่
น้องเคยเว้าจะบ่ดึกดอกว่ะ
โย่ ดำขึ้นไป
ตี 2 ครึ่ง
ช่วงกลับแล้วได้นี่
ตี 2 ครึ่งบ่ดึกดอกว่ะ
หมู่ก็ต่อ ต่อ ต่อ
โอ้ หมู่เว้าเป็นตาได้แท้ๆ ว่ะ
วังใหญ่ ใหญ่ วัง เหลือเชื่อวัง
หาจนมาค่ำแล้วบ่ได้เนาะ
ดินแล้วบัดนี้
มีทางลม
มีเป็นบ่อนๆ นะ
เอ้า ลอยไปบ่
ไปแล้ว
นั่นกองนั่นลอยแล้ว
ลอย กองนั้นใช่หรือบ่ ใช่นะ
เยอะๆ หลายๆ นี่แหละนะ หลักฐานมันว่า
หลักฐาน
ไปพอได้กินเนาะ
แบ่งพูด แบ่งพูด ปันปลา 3 โมงเช้า
ไป ไป ใส่ปั่นอยู่นั่น
ขอให้แม่บ่สงสัย
บ่ดึก ปั่นตลอด
บ่ดึกปานใดดอก
ตี 1 ตี 2
มันก็คือได้เป็นพอคนนี่แหละหั้นนะ
สงสัยไอ้คำเลย ติดเงินแม่ให้มา 2,000 สงสัยอยู่แล้ว แต่ถ่ายหลักฐานนั่นแหละเนาะ
เออ บ่แม่นแล้วนี่จ้ะ
ไม่ กบบ่พอซ้ำประหลาดแน่
ก็ให้เป็นตื้มไป
กองนะเจ้า เฮ้ย โอ้ย
นี่บ่ นี่บ่
เนี่ย
เออ ใช่ตัวใหญ่นั่น
ใช่ตัวใดละสุกนี่ ใช่นี่เนาะ
เออ ใช่นั่นก็ไปตัวพุ้นแล้ว
ใช่
นี่ ใช่ตัวนี้ก็ไปตัวพุ้นแล้วนะ เออ เออ
เอา เลือกเอาไว้เนี่ย มันลอยเลยนี่
เอาละไหม
เอารถได้ พูดได้ พูดได้ก็
เอาเลยบ่
นี่ ปั่นเรียบร้อย โอ้ เลือกเอาเด้อ เลือกเอาเด้อ
แล้วพูดหนึ่ง
มาเด้อ
3 โล
เออ เอา
3 โล 3 โล
ขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า
เดี๋ยวจะพาไปลุยใส่ก็ติดตามนะว่า
อันนี้ลุยของท้าวทนนี่